ช่องของผมนะครับได้นำหนังสือเรียนมาสอนเฉพาะวิชาภาษาอังกฤษ
เรียนกันต่อหน้าที่ ยี่สิบแปด นะครับนะ Smile สี่ Answer the question นะครับ การตอบคำถามเขาถาม What is the name of your best friend นะครับ What แปลว่าอะไรนะครับ is ก็คืออะไรคือ the name ชื่อนะครับ of ของ your best friend นะครับ your ของคุณ best friend แปลว่าเพื่อนที่ดีที่สุด หรือเพื่อนสนิทนะครับ แปลเป็นไทยก็เลยแปลว่าเพื่อนสนิทของคุณชื่ออะไรนะครับเราจะได้เข้าใจได้ง่ายคำตอบก็คือตัวอย่างนะครับนะ แล้วแต่นักเรียนจะใส่ว่าชื่อเพื่อนชื่ออะไร ตอบเต็มๆนะครับ The name of my best friend is นะครับ ก็คือชื่อของเพื่อนสนิทนะครับ best friend best friend แปลว่าเพื่อนสนิทนะครับ คนเดียว my ของฉันนะครับ is คือนะครับนะ คือสุดา How old is he or she นะครับ แล้วหล่อนอายุเท่าไหร่นะครับ ตอบว่า she is fifteen years old นะครับ หล่อนอายุ สิบห้า ปี How tall is her นะครับ is she ตัวที่แหม is her is she นะครับ เพราะว่าสุดาเป็นผู้หญิง หล่อนสูงเท่าไหร่นะครับ She is one hundred fifty-five centimeters tall นะครับ หล่อนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตร What does he, uh, she look like นะครับ หล่อนมีรูปร่างลักษณะหน้าตาอย่างไร She has got long wavy hair นะครับ หล่อนมีผมหยิกเป็นลอนนะครับ ยาว Her eyes นัยน์ตาของหล่อนนั้น and mouth และปากของหล่อนนั้น are big ใหญ่ What is her favorite subject วิชาที่ชื่นชอบของหล่อนคือวิชาอะไร ตอบว่า her favorite subject is นะครับ วิชาที่ชื่นชอบของหล่อนคือ computers นะครับ วิชาคอมพิวเตอร์อ่าอ๋อนี่คำแปลนะครับตัวทีนะครับคำแปลข้อที่สี่ข้อที่ห้าพื้นที่ไม่พอเอามาใส่ไว้ให้ตรงนี้ โอเคนะครับ เป็นนั้นว่าคุณครูไปเร็วเลยนะครับถ้าลูกๆไม่ค่อยเข้าใจก็สามารถหยุดคลิป แล้วก็ฟังหลายๆรอบได้นะครับนะ ข้อต่อไปนะครับก็บอกว่า now ตอนนี้ให้ draw ให้วาดภาพนะครับ and และให้ write ให้เขียนนะครับ about เกี่ยวกับ your best friend นะครับ เพื่อนที่สนิทของนักเรียน หรือเพื่อนที่ดีที่สุดของนักเรียนนะครับ ตามเนื้อเรื่องนะครับ เขียนว่า this is my best friend แปลว่านี้คือนะครับเพื่อนสนิทของฉัน Her name is สุดานะครับ ตามที่บอกไปเมื่อกี้หล่อนชื่อว่าสุดา หรือชื่อของหล่อนคือสุดา She is fifteen years old นะครับ หล่อนอายุ สิบห้า ปี She is one hundred fifty-five centimeters tall หล่อนนั้นมีความสูงนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตร She has got long wavy hair นะครับ หล่อนมีผมหยิกลอนนะครับยาว Her eyes and mouth are big. ตานะครับและปากของหล่อนนั้นใหญ่ Her favorite subject is computers. วิชาที่ชื่นชอบของหล่อนคือวิชาคอมพิวเตอร์นะครับ และแล้วก็ให้วาดรูปเพื่อนตามที่บอกนะครับนะ ตามที่อธิบายลงไปนะครับ ว่าผมผมหยิกก็ต้องวาดให้เป็นผมหยิกนะครับนะอย่าไปวาดเป็นผมตรงนะครับ และแล้วก็จบหน้าที่ 28
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.